มาทัวร์เอเชียสักหน่อยโอ้โหทางด้านของเจสซี่ลินการ์ดครับมีสิทธิ์มาลงบาหลียูไนเต็ดหรือเปล่าครับเนี่ยอือหือล่าสุดเจ้าตัวครับอัพรูปเรียกความฟิตที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับโอ้โหเห็นไหมครับเล่นฟิตเนสอยู่นะจ๊ะล่าสุดทางเจสซี่ลินการ์ดครับโพสต์ภาพตัวเองขณะฟิตร่างกายในยิมแห่งหนึ่งที่ประเทศอินโดนีเซียครับระหว่างหาทีมใหม่นะครับ เจสซี่ลินการ์ดเนี่ยหมดสัญญากับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับหลังจากการแข่งในถิ่นซิตี้กราวเพียงฤดูกาลเดียวเท่านั้นพร้อมกับรับค่าเหนื่อยสูงสุดของสโมสรซัดด้วยนะครับอดีตแข้งแมนยูอย่างลินการ์ดเนี่ยไม่สามารถสร้างอิมแพคได้เลยตามที่ผู้คนคาดหวังแถมได้เล่นรวมกันแค่หกสิบนาทีเท่านั้นตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับฟอเรสต์นะครับและยิงได้ทั้งฤดูกาลแค่สองประตูโอ้โหน้อยมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ครับเขากำลังจะกลายเป็นแข้งฟรีเอเย่นต์และใช้โอกาสนี้เดินทางไปที่ประเทศอินโดนีเซียในฐานะ brand ambassador ของผลิตภัณฑ์คอนเคปนะครับเมื่อมีนักข่าวคนหนึ่งถามว่าสนใจย้ายมาเล่นที่อินโดนีเซียหรือเปล่านะครับก่อนที่เจสซี่ลินการ์ดเนี่ยทำเอาแฟนบอลอินโดนีเซียถึงกับต้องมโนนะเมื่อลินการ์ดตอบว่า เออบางทีเนี่ยผมอาจจะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับบาหลียูไนเต็ดก็ได้นะโอ้โหพูดสลอดเลยนะครับ โอ้เจสซี่ลินการ์ด บอกว่าเอ้ยบางทีเนี่ยผมอาจจะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับบาหลียูไนเต็ดก็ได้นะโอ้โหมาเล่นที่บาหลีหรือเปล่านะครับต้องมาตามครับรวดไปเที่ยวที่เกาะบาหลีเลยก็ได้นะจ๊ะโอ้ยต้องมาตามนะครับว่าสุดท้ายแล้วเจสซี่ลินการ์ดคนนี้จะไปลงเอยกับทีมไหนตอนนี้ขอใช้ชีวิตแหวกแนวไปก่อนนะครับดาว TikTok สำหรับเจสซี่ลินการ์ด